เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็อยู่กับช่อง BornExam กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะพาทุกคนนะครับไปตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบนะครับของท้องถิ่นในปี หกแปด นั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกัน อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่กันในหน้า เว็บไซต์ครับเอ่อของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับของกระทรวงมหาดไทยที่เปิดรับสมัครนะครับสำหรับ คนที่สมัครข้าราชการส่วนท้องถิ่นในปีนี้นะก็คือตอนนี้มีประกาศออกมาแล้วนะครับ ก็คือวันนี้วันที่ผมอัดอยู่คือวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็อยู่ในส่วนของประชาสัมพันธ์หน้าแรกเลยนะครับ ตัวที่เป็นสีชมพูนะฮะ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ เขาก็จะขยายออกมา ก็จะมีประกาศนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นประกาศนะครับของคณะกรรมการกลางการสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็คือจะเป็นประกาศที่จะเป็นตัวบอกรายชื่อนั่นเองนะครับ เขาเขียนมาก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ก็คือเมื่อวานนี้นะครับ ผมอัดก็คือวันที่ ยี่สิบห้า เนาะ ก็คือเบื้องต้นง่ายๆเลยนะครับ เขาให้เราเนี่ยเข้าไปตรวจสอบรายชื่อว่าเราได้สมัครแล้วจ่ายเงินครบถ้วนถูกต้องตามกำหนดระยะเวลาหรือเปล่านั่นเองนะครับ นะในประกาศตัวนี้ก็บอกไว้ว่าถ้าเราเข้าไปแล้วนะครับ ให้ทำการเช็คในเมนู เมนูก็คือด้านซ้ายมือนะครับ ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าสอบภาคก ภาคขนะครับ โดยในหน้านี้นะครับ เราจะต้องกรอกเลขประจำตัวบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิด แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้ในการสมัครนะครับ เบื้องต้นเนี่ยคือเราต้องหาก่อนว่าเราได้เลขอะไรตอนที่เราสมัครสอบนะครับอ่ะผมก็จะกรอกเลขบัตรของผมลงไปนะครับ วันเดือนปีเกิด แล้วก็เบอร์โทรนะครับ กดค้นหาครับ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาดูด้านล่าง จะเป็นตัวอักษรสีน้ำเงินนะครับ ก็คือเลขประจำตัวสอบนะครับ เราก็จะได้มาแล้วนะครับ แล้วก็เอาเลขเนี้ย ถ้าเกิดใครทำในคอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าจดใส่กระดาษไว้ก็ได้นะ อ่า แล้วผมเนี่ย ผมทำในคอมเนาะ ผมก็คุมคุมนะ แล้วก็คลิกขวากด Copy คือหรือว่าคัดลอกนะครับ อ่า แล้วคราวนี้เรายังไงต่อ เราจดเลขไว้แล้วใช่ไหม เราก็ไปที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับ อ่า กดไปดูในส่วนของ อ่า ตัว ตัวประชาสัมพันธ์นะครับ อ่ะ ผมก็ลงไปดูในส่วนของภาคเหนือเขตสอง เพราะว่าผมลงตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์นะครับ ผมก็กดเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปปุ๊บนะฮะ ก็จะมาหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของประกาศรายชื่อนะครับ อ่ะ ขยายให้ให้เพื่อนๆเห็นหน่อยเนาะ โอเค ก็จะมีตำแหน่งต่างๆนะครับนะ เยอะแยะเลยที่เขาประกาศรับสมัครเอาไว้นะครับ แล้วเราก็สมัครลงไป ผมเองเนี่ย เมื่อกี้จดมาแล้วใช่ไหม ผมก็ในคอมพิวเตอร์มันง่ายหน่อยนะครับ กด Control F นะครับ แล้วผมก็ใส่เลขบัตร ของเลขประจำตัวสอบนะครับลงไปนะครับปึ๊บแล้วกด enter ค้นหานะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้นะครับพบชื่อเนี่ยชื่อนามสกุลของเรานะถูกต้องแบบนี้แปลว่าเรามีสิทธิ์ที่จะสอบแล้วนะครับมีรายชื่อตามประกาศเรียบร้อยแล้วก็อุ่นใจได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวรอดูต่อส่วนของใครนะครับที่สมัครเสร็จแล้วจ่ายเงินแล้วแล้วค้นหารายชื่อแล้วไม่เจอนะครับอย่างเช่นอาจจะแบบเป็นตำแหน่งเดียวกันกับผมอย่างเงี้ยเออแบบว่าลองแล้วเลขก็มากดก็ไม่เจอหรืออาจจะพิมพ์ด้วยด้วยเอ่อชื่อก็ได้ครับผมนะลองค้นหาด้วยชื่อนะอันนี้ทำในคอมพิวเตอร์นะครับอ่ะผมชื่ออ่าใส่ชื่อลงไปกด enter ปุ๊บมันก็ขึ้นนะครับแบบนี้นะครับอ่าคลุมดำแบบนี้ก็แปลว่าหาเจอนะครับส่วนใครที่หาแล้วหาอีกไม่เจอนะครับก็ประกาศได้บอกเอาไว้นะครับว่าให้เราเนี่ยทำการโทรศัพท์นะครับติดต่อนะครับไปที่กรมส่งเสริมนะครับนะสำหรับเจ้าหน้าที่ก็จะมีหมายเลขอยู่ด้านล่างนี้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นโชว์ไว้ก็แล้วกันนะครับนะเพราะว่ามันมีหลายเลขเหลือเกินนะครับนะแล้วก็จะมีในส่วนของการส่งหลักฐานไปสมมุติว่ารายชื่อเราตรวจสอบดูแล้วนะภาคหรือเขตที่เราลงเนี่ยมันไม่มีชื่อเราใช่ไหมก็ให้ติดต่อเบื้องต้นไปก่อนนะครับแล้วก็การส่งหลักฐานเนี่ยเขาให้ส่งไปที่อีเมลนะครับนะเดี๋ยวอีเมลก็จะขึ้นให้อีกทีก็แล้วกันนะครับก็คือจะมีก็คือเบอร์โทรนะครับแล้วก็อีเมลนะครับอีเมลเนี่ยเอาไว้ส่งหลักฐานการชำระเงินก็คือสลิปที่เราจ่ายเงินนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นชื่อตัวเองชื่อของเพื่อนจ่ายให้พ่อแม่จ่ายให้พี่น้องจ่ายให้นะครับก็คือส่งหลักฐานไปนะครับว่าวันไหนที่สมัครนะครับก็คือวันไหนที่จ่ายเออวันที่จ่ายนะครับเพราะว่าวันสมัครกับวันจ่ายอาจจะคนละวันกันก็ได้นะครับบางคนอาจสมัครตั้งแต่ช่วงแรกเนาะไปจ่ายเงินวันท้ายๆเลยประมาณนั้นนะเออก็เป็นไปได้แล้วต้องจำให้ได้ว่าวันนั้นเอามือถือเครื่องไหนของใครจ่ายให้เราเอาสลิปนะครับสำหรับการโอนนั้นน่ะนะเก็บไว้เป็นหลักฐานหรือบางคนไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ธนาคารนะครับหรืออะไรเงี้ยนะหรือตู้ เอ ที เอ็ม อะไรเงี้ยนะก็ลองดูนะครับไม่แน่ใจว่ามีเปล่า <laughs> แต่วันนี้ผมมาสแกนผ่านแอปกรุงไทยนะครับหรือบางคนแอปเป๋าตังเนาะเออมันน่าจะใช้แค่สองแอปนะครับอืมคิดว่าน่าจะใช่อันนั้นมันของกพนะ <laughs> จำผิดนะโอเคคือท้องถิ่นนะน่าจะเป็นแค่แอปเป๋าตังแล้วก็กรุงไทยนะครับกรุงไทยเน็กนะโอเคก็ไปเอาสลิปตัวนั้นนะมานะครับเพื่อมาส่งหลักฐานแต่เบื้องต้นลองโทรไปติดต่อก่อนนะครับว่าเราสมัครวันไหนจ่ายเงินเป็นวันไหนนะครับนะก็คือก่อนวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับปีหกแปดนี้ก็ให้รีบดำเนินการเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยจะถือว่าเราเนี่ยสละสิทธิ์นะครับทั้งทั้งที่เราอาจจะจ่ายเงินไปแล้วแต่ว่าเขาอาจจะพิมพ์ชื่อเราตกนามสกุลเราตกเนี่ยค้นหาไม่ขึ้นไม่เจอนะครับนะก็ให้เรานะครับ ติดต่อไปนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเสียสิทธิ์นะครับนะ แต่ว่าการที่เราจ่ายเงินสำเร็จมีรายชื่อเสร็จ เอ่อ เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณสมบัติของเรานะครับ ในการสมัครสอบเนี่ยมันไม่ตรงกับตำแหน่งที่เขาเปิดรับสมัครนะครับนะ หรือที่ที่เราสมัครเข้าไปนะครับ จะถือว่าเราเนี่ยขาดคุณสมบัติตั้งแต่เราสมัครวันแรกแล้ว แม้ว่าเราจะจ่ายเงินไปแล้วมีรายชื่อแล้วนะครับ แปลว่าสิ่งที่เขาให้เราอัปโหลดขึ้นไปตั้งแต่วันแรกที่สมัครเนี่ย เขาคงไม่มีเวลามาตรวจทุกคนอยู่อยู่แล้วนะครับ ก็คือถือว่าใครจ่าย เงินเข้าเอ่อแล้วก็รายชื่อขึ้นเนี่ย ก็คือเขาก็น่าจะให้ไปสอบก่อนนะครับ แต่ว่าสมมุติถ้าสอบผ่านขึ้นมาในอนาคตแล้ววุฒิไม่ตรงอะไรเงี้ย เงื่อนไขไม่ตรง ผมว่าอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ในการสอบภาคคอควายนะครับนะ เอ่อ การสอบสัมภาษณ์เนี่ย เดี๋ยวเขาต้องตรวจคุณวุฒิแน่นอนช่วงนั้นน่ะ อาจจะไปตก ช่วงนั้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองนะครับ ตั้งแต่วันที่สมัครแล้วนั่นเองนะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบภาคกภาคขของท้องถิ่นกันด้วยนะครับ ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยู่ภาคไหนเขตไหนนะครับเนี่ยมี เอ่อ มีหมดนะครับ ตำแหน่งทั่วไปวิชาการครูผู้ช่วยนะครับ ทุกเขตทุกภาค สิบ เขต สิบ ภาคที่เราสมัครกันไปนั่นเองนะครับ โอเค ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้านใต้ก็ เอ่อ ก็แล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมคงจะต้องไปอ่านหนังสือกันต่อนะครับทุกคนนะ พอดีว่าห่างหายไปนานตั้งแต่ช่วงเดือนเมษาช่วงนี้เป็นช่วงเก็บภาษีนะ งานเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็รีบส่งจดหมายให้กับผู้เสียภาษีตอนนี้ปลายเดือนแล้วที่ลงคลิปนี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว ส่งจดหมายหมดแล้ว รอเก็บตังค์อย่างเดียว เก็บภาษีอย่างเดียวนะฮะ ก็อ่านหนังสือกลางคืนก็อ่านทีนิดทีหน่อยครับ ช่วงนี้ติดช่วงสงกรานต์นะ แล้วก็ เอ่อ นั่นแหละ <laughs> ไม่ค่อยอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวก็จะกลับมาอ่านหนังสือกันต่อ เดี๋ยวในส่วนของการ เอ่อ ทำแบบฝึกหัด ข้อสอบเสมือนจริง เดี๋ยวผมก็จะทำแล้วก็มาลงกันต่อ เพราะว่าเราเพิ่งติดกันไว้อยู่ในคลิปที่สามนะ เดี๋ยวต่อไปเป็นคลิปที่สี่นะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไปทำในส่วนของ เอาข้อสอบประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองยัดไปเพิ่มนะครับ ในแนวข้อสอบ เอ่อ ที่ ที่เราซื้อมานั่นแหละนะครับ ไปยัดเพิ่มไปเพื่อให้มันเสมือนจริงมากยิ่งขึ้น แล้วไปตัดข้อพรบอำนวยความสะดวกออกนะครับ ประมาณนี้อัปเดตกันเพิ่มเติมนะ ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็น่าจะลองทำชุดที่สี่กันต่อนั่นเองครับ โอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี สวัสดีครับ